สุภฤกษ์เบิกล่าบรมนาถ จักรีราชแม่มิ่งขวัญ ในสยาม จริยวัตรสุดประเสริฐเลิศงดงาม เทิดพระนามแซ่ซ้องสดุดี ประชาราษฎร์ร่วมน้อมอภิวาท แด่องค์พระราชินีนาถเฉลิมศรี ทรงส่งเสริมศิลปาชีพทั่วธานี ทุกถิ่นที่ ร่มเย็นด้วยพระเมตตา เฉลิมพระชนพรรษามหาสมัย ขอเทิดไท้ องค์ราชินีศรีสยาม พระมารดาของแผ่นดินถิ่นไทยงาม รุดเรืองรามรุ่งร่าศรีสากล ขออัญเชิญเทพเทวาพร้อมไตรรัตน์ น้อมมนัสอัญชุรีทวีผล ด้วยบุปผามาลัยพจน์ บทนิพนธ์ เฉลิมชนมงคลสวัสดิ์พิพัฒน์พร ในอภิรักษ์ขิตสมัยเกษมศรี คู่พระบารมีองค์จักรีศรีสมร ทรงเกริกเกียรติกึกก้องนิรันดร ขอถวายพระพร ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหาร ครูนักเรียนโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยสระบุรี